นี่เราก็กำลังจะออกไปตลาดห้วยยอดนะครับ ตอนเช้าๆ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ตลาดห้วยยอดมีอะไรน่าสนใจ ไปกับแม่ 5 ตัวก็ได้
จากกล้วยไข่หรือคะ
มี2 บาทกับ3 บาทจ้ะ
2 บาทกับ3 บาทพี่เอาเท่าไหร่เอากี่บาทเอากี่ตัว
เอา5 ตัว
5 ตัวเหรอ
นั่นเอากี่ตัวก็ได้เอาครับ
เอา10 ตัวค่ะ
ตัว สัญญากันนี้ค่ะ
เอาสังขยาไหมไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
ตัวใหญ่นี้นะ
ค่ะเอาสัก3
ตัว30จ้า
แม่จ่ายเงิน
ไม่ได้เลย แม่จับจ่ายต้องรีบเก็บกระเป๋า
ครับ
ไม่รู้
มีปลาท่องโกแล้วเราก็ต้องไปหาซื้อโจ๊กนะ
เป็นตลาดสดด้วย
วันนี้เราก็จะมาติ่ม เราจะมาดูตลาด เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยไปติ่มซำกัน ยังไม่ได้เก็บติ่มซำเลย
มีอีกไหม
เร็ว ยังครบหมดเลยไอ้เต๋อ เอ๊ะ ให้เป็นหนาวก็ดูเอา8 บาท8 บาทพอนะ กล่องละ8 บาทเลย เดี๋ยวดูก่อน
เอาเอาว่าเราจะเหนียว
ได้เยอะเลย
ใช่ได้ได้ ขอบคุณค่ะ เอา แม่ไม่กินก็เอามาเลย
มีมาซื้อนมสดน้ำข้าวรำคองนะคะ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะพี่
อ๋อไม่ต้องใช้ นี่แบบสักกองไหมน้อง
ไม่เอาค่ะ
ตรงนี้จะช่วยกินเอ้ยนะคะตัว เรานึ่งกันไม่ต้อง
พี่เอาขนมต้มไหมเธอชอบนี่
เออเอาก็ได้
อันนี้ดอกอัญชันสีม่วงอันนี้เหนียวดำค่ะไม่ใช่สี นุ่มโก้กับนุ่มต้มเลยก็เรียกนุ่มต้มเนี่ยว่าเราเรียกนุ่มโก้ การเวน นี่ได้กันกันไหมคะ น้ำตาลอยู่ข้างหลังเนี่ย ตัวแปบไส้ตัว 20ค่ะ
แม่เหมือนเออมากเลย ฮะ แม่เหมือนอยากซื้อ
ทำไม แม่อาจจะซื้อไว้ก่อนไง
เดี๋ยวก็ให้เราบังคับเรากิน
<laughs>
อยู่อักกินมีน้ำด้วย
ไม่กี่บาทต้องคิดบาทนะ
ฉันร่วงวัดเลยอ่ะนะ
เออฉันเดินอยู่ไม่มาที่
อ๋อ มีขนมเต้าหู้ทอดด้วยอ่ะ
อ๋อ
แต่หนูไม่ลงไปข้างล่างแล้วนะ
อืม
หนูไม่ลงไปข้างล่างแล้วนะ
ข้างล่างมา ได้ มันไม่ค่อยมีอะไร
โอ้ยแต่เกาะข้างในนี้เขาขายเยอะมาก ถ้าว่าต้องการ ทำกับข้าวต้องมาตลาดนี้เลยนะแต่ก่อนไม่มีตลาดนะตอนเย็น เราไปขอซื้อทุกอย่าง นี่ก็ซื้ออย่างเดียวเลย
สองแม่ลูกเขาก็พากันเดินเที่ยว ตลาดห้วยยอดนะครับ
เอามือปักลงมือ
บาทยาอะไรกัน
ทุกหน่อยอะไรจ๊ะ
ว่าหมู20ปลาหม้อ10 บาท
เอาหัวหมู
อ๋อ20เออปลาหม้อ10 บาท
อ๋อแมวมา30
20
บาทไม่ต้องค่ะ
ได้จ้า
โอ้ทำไมวะ แม่จ่ายตังค์เลย มาแม่ ดีจัง ไปค่ะ